กันตอนนี้ความคืบหน้าของซีรีส์ไปถึงไหนแล้วคะ
ยื่นมาใครตอบยื่นไปนะครับ
ตอนนี้ได้คิวที่6แล้วครับ
จ้ะ
ครับผม
จริงๆความยากง่ายของการถ่ายซีรีส์เรื่องนี้เป็นไงบ้างคะ
ไม่ยากครับเนื่องจากว่าน้องๆแต่ละคนมีความสนิทสนมคุ้นเคยแล้วก็มีการทำเวิร์กช็อปมาก่อนที่จะแสดงครับ
ค่ะ
จริงๆตอนมันถ่ายโควิดมันมีช่วงอะไรติดขัดไหมครับหรือมันต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
จริงๆแล้ว มีบ้างที่ติดขัดแล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความปลอดภัย
อืม
ทั้งในเรื่องของทีมงานแล้วก็นักแสดงครับ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของการขออนุญาตที่ถูกต้องของกสทช.ครับ
อืม เห็นก่อนหน้านี้ขออนุญาตถามว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเห็นมีการแบบเปลี่ยน ผู้จัดหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ จริงๆแล้ว
เออ
อ๋อครับผม ต้องบอกว่า จากประสบการณ์ผมแล้วก็ ความถนัดมากกว่าในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับตอนแรกผมเองอ่ะเป็นนายทุนอย่างเดียว
อืม อืม
นะครับพออยากให้การบริหารจัดการที่มันมีความกระชับฉับไวแล้วก็ให้ซีรีส์ออกมาแล้วมีคุณภาพ
อืม
แล้วก็ทำให้ผู้ชมได้ฟินแล้วก็ได้อินกับซีรีส์เรื่องนี้จริงๆก็คือ
อืม
La Cuisine นะครับเมนูลับฉบับแก้มยุ้ย
อืม
เราก็เลยมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับแต่นักแสดงไม่ได้เปลี่ยนนะครับยังเป็นคนคนเดิมอยู่
ค่ะ อ่า อ่า
นะครับแล้วก็เราอยากให้การถ่ายทำเนี่ยให้มันดำเนินการตามแผนที่วางไว้แล้วก็ on air ตามแผนที่วางไว้เราก็เลยมีการเปลี่ยนทีมนิดหน่อยครับ
อืม อืม อืมอืมแต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทีมเก่าทีมเดิม
อ๋อไม่ได้มีปัญหาครับเรายังมีความสัมพันธ์อันดีที่พูดคุยกันอยู่
อืม
นะครับแต่ว่าเนื่องจากที่ผมบอกนะครับว่าอาจจะเป็นเพราะผมถนัดเรื่องการบริหารจัดการ
ค่ะ
ที่กระชับฉับไวแล้วก็รวดเร็วในการทำงานครับ
อืมอืม อืมอืม
อย่างนี้แสดงว่าเราก็ต้องลงมาดูเองทุกขั้นตอนเลย
ถูกต้องครับถูกต้องฮะ
เรามาดูยังไงช่วงไหนบ้างครับดร
ทุกครั้งครับตั้งแต่ในเรื่องของการวางแผนตั้งแต่ในเรื่องของการ วางตัวนักแสดงเวิร์กช็อปแล้วก็ในเรื่องของการ fitting ถ่ายทำ
ค่ะ
แล้วก็ทุกๆช่วงแล้วก็ดูแลในเรื่องของสวัสดิการทุกๆอย่าง
อืม
ให้เรื่องนี้ต้องบอกว่าให้ผู้ชมได้รับความ ฟินและอินเหมือนที่ผมบอกนะครับแล้วก็สนุกสนานคุ้มแบบกับการรับชมอะครับ
อืม อืม
แต่ว่าจะอินและฟินขนาดไหนต้องถาม พระเอกกับนายเอกดีกว่า
เออ
ครับ
แสดงว่าเราเป็นตั้งแต่ผู้จัดยันสวัสดิการเลย
อ่ะ
อ๋อสำหรับผมต้องบอกว่าสิ่งที่ผมทำไม่ได้ชอบแต่มันคือสิ่งที่ใช่ที่ต้องทำครับ
เออ <laughs> เออเอามา
โอ้ ย จริงๆเนื้อหาของเรื่องนี้มันมีเสน่ห์ตรงไหนที่ดรอยากให้มันมี
จ้ะ
ที่บอกเมนูลับก็มี2 อย่างคำว่าลับก็คืออยู่ข้างหลังบางคนอาจจะอยากค้นหานะครับก็คือเป็นเสน่ห์ของ
ค่ะ อืม
อาหารไทยแล้วก็ขนมไทยที่ทุกคนยังไม่เคยทานยังไม่เคยเห็น
อืม อืม
ก็จะเห็นในเมนูลับเรื่องนี้ครับ La Cuisine เมนูลับฉบับแก้มยุ้ยแล้วก็จะเห็นความรักที่ เขาเรียกว่ารักแบบมีความสุขอะครับเพราะว่า พระเอกนี้ก็จะเป็นคนเงียบขรึมทานอะไรก็ไม่อร่อยนะครับ
อืม
แต่ได้ทานลูกชุบแล้วก็อาจจะอร่อยมากกว่านะครับ ที่ทุกคนคิดก็ได้นะครับ
อืม
อย่างนี้ต้องให้พระนายพูดดีกว่าครับ เพราะว่าผมไม่อยู่ในซีนด้วย
เออ ค่ะ
ครับ
อ่ะมาที่คู่ของเราค่ะ
ก็
เป็นไงบ้าง เริ่มถ่ายทำมา
ครับ
ยื่นไมค์ไปครับยื่นไมค์ไป
แล้ว
ไม่อ่ะ
เริ่มได้ถ่ายทำแล้วเป็นไงได้เข้าซีนด้วยกันบ้างแล้วอะไรเงี้ยเป็นไงบ้างคะ
ครับ เอาจริงๆผมกับตัวมิกอะคือ เราค่อนข้างสนิทกันมาก
เออ
ซึ่งพอเราอยู่ในซีนอย่างเงี้ยมันเลยทำงานด้วยกันง่ายครับ
ค่ะ
แล้วก็ เราไม่ได้แค่แบบสนิทกันแค่ในกองอย่างเงี้ยพอเราออกไปข้างนอกเราไป เหมือนกับว่าเราไปกินข้าวด้วยกันเราไป hang out ด้วยกันอย่างเงี้ย
อืมอืม
เหมือนเรากลายเป็นเหมือนเราสนิทกันจริงๆแล้วพอเรามาเล่นคู่ด้วยกันอย่างเงี้ยมันเลยเป็นอะไรที่แบบง่ายต่อเราสองคนมาก
เออ เออจริงๆสนิทกันก่อนที่จะมาถ่ายซีรีส์ไหมหรือว่าเพิ่งเป็นเพื่อนกัน
สนิท ไม่ครับเพิ่งมาเจอกันครับ
ครับ
แต่ก็เลยคลิกเลย
ใช่ครับ
ชอบเลยคนนี้
ชอบชอบครับ
เออ
<laughs> แล้วเจอกันครั้งแรกตั้งแต่วันที่มา
เออ
cast ครั้งแรกเลยครับก็คือเราก็ได้ลองเล่นคู่กันตั้งแต่วันนั้นแล้วก็
ค่ะ อ่า อ่า
แบบแลก contact กันแล้วก็ติดต่อกันมาเรื่อยๆครับก็เลยสนิทกัน
อ่า
เกือบปีแล้วปะถึงยัง
น่าจะเกือบปีแล้วครับ
ครับ
ซึ่งเราต้องเล่นเป็นเหมือนเป็นคนทำขนมไหม
ใช่ครับ
เออจริงๆมันยากไหมคะกับการบทบาทนี้
สำหรับตัวมิกอะครับมิกว่า character ของลูกชุบไม่ได้ไกลจากตัวที่มิก ไม่ได้ไกลจากมิกมากเท่าไหร่แต่ว่าก็คือมิกอะแค่ไม่ได้เป็นคนที่ชอบทำอาหารขนาดนั้นก็เลยแต่ว่าระหว่างเนี้ยครับก่อนที่จะมีการถ่ายทำก็มีการได้ไปฝึกทำอาหารแบบว่าเรียนทำอาหารเข้าครัวอะไรอย่างงี้มากขึ้นตอนนี้ก็เลยแบบ
อืม อ่า อ่า อ่า
ชินในการเข้าครัวแล้วครับก็เข้าใจเขาลูกชุบมากขึ้นว่าทำไมเขาถึงแบบเครียดก็ทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เห็นที่ผมเห็นนะครับ นอกจากการทำอาหารแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการโปรยเสน่ห์มากกว่ามั้งทุกๆคนรักในกองนะครับ
อ่า ยังไงยังไงยังไงเสน่ห์ยังไงคะ
โปรยเสน่ห์ยังไงน้องมิกบอกหน่อยทำไมมีเสน่ห์นะครับ ตั้งแต่เจอหน้าป๊อปปุ๊บแล้วรู้สึกเป็นไงครับ รู้สึกแบบไปทานข้าวกันใช่ไหม
ชง shipper ด็อกเตอร์เป็น shipper ค่ะ
อ่ะด็อกเตอร์ดูแล้วด็อกเตอร์ถูกใจเลยไหมครับว่าความเคมีของพระนาย
ต้องบอกว่าเคมีสองคนนี้ตรงกัน แล้วก็มีความสนิทสนมกัน
ค่ะ ค่ะ
ทั้งอาจจะกองถ่ายแล้วก็นอกกองถ่ายก็มีไปรับไปส่งไปกินข้าวด้วยกันครับ
เออเอออ่ะ ทางฝั่งของน้องนนท์บ้างนะคะอันนี้รับบทเป็นอะไรคะเรื่องนี้
ผมรับบทเป็นซูเปอร์นะครับเป็นหนุ่มอีสานนะฮะ
ค่ะ อ่า
ที่มาเรียนในเมืองกรุงครับใช่ครับ
ค่ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเราเป็นเหมือนเด็กเด็กปั้นในค่ายด้วย
ใช่ครับเป็นเด็กบ้านในค่ายของบ้านคนละครนะครับใช่ครับ
อ่า ค่ะ เป็นไงเป็นไงเอาได้มาแสดงละครเรื่องนี้เออซีรีส์เรื่องนี้
ซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องแรกที่แสดงนะครับแต่ว่าผมก็มีการไปเรียน acting มาก่อนที่จะเข้าบทนะครับ
ฮะ อืมอืมอืมมันยากไหมกับแบบการประกวดมาก่อนแล้วมาเล่นซีรีส์อะไรเงี้ยการแสดง
ครับ อ๋อการประกวดมาก่อนนะครับมันก็ไม่ยากนะครับเพราะว่าเราก็ไปเรียนเสริมมาครับอันไหนที่เราทำไม่ได้เราก็ไปเรียนเสริมมาครับ
อืม อ่า
ครับ
อยากให้ดรพูดว่าเรามีอีกหนึ่งโปรเจกต์ของเราคือปั้นเด็กเพื่อเล่นซีรีส์เป็นยังไงบ้างตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับผม
แบบนี้
ก็ ไปถึงไหนใช่ไหมครับเราก็พัฒนาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงนะครับการแสดงแล้วก็ความสามารถที่หลากหลายที่แตกต่างนะครับแล้วเราก็จะมีแผนทำเรื่องต่อไป
อืม
นะครับเพื่อให้ผลักดันน้องๆแต่ละคนเนี่ยมีผลงานแล้วก็มีรายได้กันเรื่อยๆครับ
อืม
จริงๆถ้าน้องอยากอยู่สังกัดนี้เขาต้องมายังไงต้องติดต่อยังไงหรือว่าต้องไปผ่านการประกวดยังไงที่เรา
อ๋อไม่ได้ผ่านการประกวดครับก็ต้องติดต่อที่บริษัทบ้านคนละครหรือว่าบริษัทอินคัมหรือว่าบริษัท มันดีนะครับอยู่ในเครือของเราทั้งหมดในเครือตาเวลนะครับตาเวลมีบริษัทในเครือ15บริษัทครับ
ค่ะ
อืมอ่ะให้ดรฝากจะได้ดูต้นปีหน้าเลยไหมครับหรือว่ากุมภา
ประมาณเดือนเมษายนครับประมาณกลางเดือนนะครับก็จะออกอากาศทางช่อง9ครับอสมท
อืม
ครับ
จิกหมอนแน่นอน
ครับใช่ครับ
ฟินแน่นอนเนาะ
ครับน้ำลายไหลแน่นอนครับ
ดูพระนายดูมองหน้ากันจิกเหรอวะ
<laughs> จิกไม่จิกต้องดูพระนายครับ
เออโอเคครับ
เอออ่ะโอเค ขอบคุณค่ะ